เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
คือมันเป็นเวลาที่ผ่านกันไม่กี่ชั่วโมง และเวลาข่าวออกอะคุณ ข่าวนิวออร์ลีน ข่าวที่ลาสเวกัส และข่าวที่นิวยอร์ก มันไม่ได้ใกล้กันเลยนะคุณนะ แต่คนที่อ่านข่าวจะรู้สึกว่าใกล้กัน เพราะมันเป็นการรับข้อมูลข่าวสารปะทะตัวเรา ด้วยข้อมูลข่าวสารที่มันรวดเร็วเหลือเกิน วันนี้เราจะต่อสายไปที่อาจารย์มาโนชอารีนะครับ เราจะประเมินตะวันออกกลาง แล้วก็แน่นอนสังคมอเมริกันกับความเชื่อมโยง เพราะมีคำว่า ไอ เอส เกิดขึ้นด้วยขึ้นด้วยคุณผู้ฟังครับ อาจารย์มาโนชอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์มาโนชครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณวาดและท่านผู้ฟังครับ
ครับ อาจารย์ครับ ประเทศไทยคงจะมีความสุขมาก เพราะเรามีพลุเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ที่อเมริกาเนี่ยประทัดไฟระเบิดที่ในรถของคุณของคุณอีลอน มัสก์ แล้วเขาเชื่อมโยงไปกับการกราดขับรถรถกระบะพุ่งชน แล้วก็กราดยิงเนี่ยที่นิวออร์ลีน และยังมีกราดยิงที่นิวยอร์กด้วย ซึ่งอันนี้ล่าสุดเลยนะอาจารย์ อาจารย์แล้วมีธง ไอ เอส อยู่ในรถที่นิวออร์ลีน อาจารย์ประเมินประเมินว่าเอ๊ะการการก่อการร้าย หรือมันจะเป็นแค่แค่เป็นเหตุปกติที่อเมริกาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว อาจารย์มาโนชประเมินยังไงฮะ
ครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่คุณวาดเล่าให้ฟังหลายๆเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันสะท้อนอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือว่าวันนี้อเมริกาเนี่ยนะครับมีความวุ่นวายแล้วก็รุนแรงภายในประเทศอย่างชัดเจนนะครับเป็น
ครับ อือฮึ
เป็นข่าวใหม่รับ
ปีใหม่อืม
ปีสองพัน ยี่สิบห้า เลย
ครับ
นะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันมีหลายลักษณะมากที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในรูปแบบของการก่อเหตุนะครับ หรือความรุนแรงที่ที่ที่ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือวินาศกรรมก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
อือฮึ
ใช่ไหมครับ กรณีของรถเทสลาใช่ไหมครับที่ระเบิด
ฮะ ฮะเป็นรถทรัค
หน้าโรงแรมทรัมป์นะครับซึ่งถ้ามองเป็น
ครับ ครับ อ่าใช่ฮะที่ทำ hotel
อุบัติเหตุเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากมายใช่ไหมครับ
อืม อืมเป็น Cybertruck ครับอืมอืม
แต่ ใช่ครับ แต่ถ้ามองเป็นกรณีของการก่อวินาศกรรมเนี่ย อันเนี้ยน่าสนใจครับคุณวาดครับ
ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นใครก่อเหตุก็ตามเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
เป้าหมายมันคืออีลอน มัสก์บวกทรัมป์ใช่ไหมครับ เพราะว่า
ห้าห้า
เทสลาเนี่ยมันคือสัญลักษณ์
ของอีลอนมัสก์ใช่
เป็นเป็นแบรนด์ของอีลอน มัสก์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วโรงแรมเนี่ยก็ชัดเจนว่าทรัมป์
ครับ หน้าทรัมป์ Hotel ครับ
ซึ่งกำลังจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในอีก
อืม
ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้แล้วเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมจึงคิดว่าถ้าเป็นวินาศกรรมเนี่ยนะครับเป้าหมายของการโจมตีก็คืออีลอน
ครับ
มัสก์และทรัมป์ดังนั้นดังนั้นถามว่าใครจะใครที่เป็นคนมุ่งที่จะโจมตีอีลอน
อืม
มัสก์และทรัมป์ทำไมต้องเป็นอีลอน มัสก์ด้วย
อืม
ผมคิดว่ากลุ่ม ไอ เอส เนี่ยนะฮะถ้าเราจะเชื่อมโยงไป กรณี อีกกรณีหนึ่งเนี่ย
ที่นิวออร์ลีนส์ครับ
กลุ่ม ไอ เอส ไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรที่จะไป โจมตี อีลอนมัสก์นะฮะ
อืม ครับ
เพราะอีลอนมัสก์เนี่ยเป็นพูดพูดง่ายๆคือเป็นนักการเมืองหน้าใหม่
อือฮึ
นะฮะในใน ทำเนียบขาว
ครับ
ถูกไหมครับแต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอีลอนมัสก์เนี่ยเป็นเป็นดาวทำเนียบนะฮะ
ครับ อืมอืม
โดดเด่นมากที่ที่ทรัมป์เนี่ยตั้งขึ้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ครับ ครับ
อีลอนมัสก์เป็นใครอีลอนมัสก์เป็นนักธุรกิจใหญ่ถูกไหมฮะ
ฮะ
ดังนั้น ผมคิดว่ามันมีเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งกันเรื่องของ ทุนและผลประโยชน์
ครับ
ทางการเมืองในสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับคือผมเคยตั้งข้อสังเกตนะฮะไปก่อนหน้านี้ว่าการที่ทรัมป์ขึ้นมารอบสองเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาเขาเขามีอาจจะมีแนวนโยบายที่ ขัดแย้งหรือว่าไปท้าทายกับกลุ่มผลประโยชน์เดิมนะพวก establishment ทั้งหลาย
อืม ฮะฮะ
นะครับนั่นจึงเป็นเหตุผลที่เขาตั้ง อีลอน มัสก์ขึ้นมาแล้วก็ตั้งกระทรวงใหม่ขึ้นขึ้นมา
ครับ
นะเพื่อจัดการอะไรหลายๆอย่าง ถูกไหมครับ
อืม
รวมไปถึงการตั้ง อะไรนะฮะรัฐมนตรีสาธารณสุขที่
อาครับ
ค้านวัคซีนซึ่งมันเป็นผลประโยชน์มหาศาลของกลุ่มทุน
ครับ
ยาอะไรต่างๆใช่ไหมครับอันเนี้ย
ฮะ อืม
เป็นไปได้หรือไม่นะครับที่ทำให้ให้ทรัมป์กับอีลอน มัสก์เนี่ยตกเป็นเป้าของการ โจมตีนะครับส่วนอีลอน
อืมอืม
มัสก์ก็ก็ก็บอกกันนะครับ พยายามจะเชื่อมโยงว่านี่มันเป็นเรื่องของการก่อการร้าย
อืม
มันไม่ใช่ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจาก
อืม รถเขา
ความผิดพลาดของรถอะไรต่างๆ
อืมๆครับครับ
ใช่ไหมฮะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกระทบต่อ
อืม
ธุรกิจนะครับของเทสลาอย่างหนัก
อือฮึอืม
ใช่ไหมครับ อันเนี้ยกรณีเนี้ยนะครับผมค่อนข้างให้น้ำหนักไปทาง ปัญหาภายในใช่ไหมครับ
อืมอือๆ
เพียงแต่ว่าคนจะสับสนอย่างนี้ครับคุณว่าฮะ
ครับ
พอเวลาอีลอน มัสก์บอกว่าเอ้ยเป็นการก่อการร้ายเนี่ยคนจะคิดว่าเอ้ยเป็นฝีมือของกลุ่ม ไอ เอส
อืม
นะฮะแต่ในความหมายที่แท้จริงของเอ่อการก่อการร้ายเนี่ยนะครับ
อืม
คือเอ่อไม่ว่าจะเป็นใครก่อเหตุก็ตามถ้ามันมันก่อเหตุแบบเนี้ย
อามันก็จะเป็นก่อการร้ายแล้วอืมๆครับๆครับ
มันก็ถือว่าเป็นการก่อการร้าย ถูกไหมฮะแต่เพียงแต่ที่ผ่านมาเราจะเข้าใจอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
ว่าถ้าเป็นการเมืองภายในจะไม่ใช่การก่อการร้ายอะไร
อืมๆๆอืมๆ
นะอันนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือคือประเด็นที่ผมคิดว่าเอ่อเป็นกรณีของการเอ่อระเบิดรถเทสลา
ฮะๆ ครับ
นะครับ
ทำไมอาจารย์ประเมินว่าคือเผอิญว่าที่นิวออร์ลีนส์เนี่ยมันมีธง ไอ เอส อยู่ในรถกระบะคันนั้นเอาละตอนหลังเนี่ย เอฟ บี ไอ เขามาประกาศชัดเจนแล้วภายในเวลาแค่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยนะฮะว่าเขาทำงานคนเดียวก็คงไม่ได้เชื่อมโยงเป็นเครือข่ายอะไร เพราะตอนแรกคิดว่ามีเครือข่าย แต่ว่าตอนนี้เขาไปตามดูคลิปเก่าที่เอามีความรุนแรงที่จะประกาศของเจ้าตัวต่างๆนานาทีนี้อาจารย์ครับตัวชื่อเขาโดยเขาชื่อซัมซุดดินจับบาเนี่ยชื่อเขาบอกอะไรเราได้ครับอาจารย์เขาบอกถึงถึงชาติพันธุ์หรือที่มาอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
ซัมซุดดินชาบัสเนี่ยนะฮะก็เป็นชื่อ
อือฮึ
มุสลิม
อืมอืม
นะครับแล้วก็มีรากภาษาอาหรับแต่ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นชาวอาหรับ
ฮะฮะเขาเขาเป็นอเมริกันนะเห็นว่าอืมอืม
นะฮะแต่ว่ามุส ใช่ครับมุสลิมทุกคนเนี่ยนะฮะก็จะมีชื่อที่เป็นภาษาอาหรับเป็นของตัวเองแทบทั้งนั้นเลย
ฮะ ครับ อ่าครับครับ
นะครับทีนี้ ชาบัสเนี่ยนะฮะก็เป็นคนที่เกิดใน
ฮะ
อเมริกาเลยนะครับ
อืมอืมอืม
อายุสี่สิบสองปี
ฮะฮะครับครับครับ
นะครับซึ่งโอก็ก็ถือว่า น่าจะเป็นลูกหลานของคนที่อพยพ
ไปตั้งแต่ดั้งเดิมอืมครับครับครับ
ไปอยู่ในอเมริกานานแล้ว นะครับ แล้วถ้าไปสืบประวัติดูเนี่ยนะก็จะพบว่าเขาก็ไม่ค่อยมีประวัติอาชญากรรมอะไรร้ายแรง
ฮะ อืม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 
นะครับ เข้าใจว่าเคยมีประเด็นเรื่องของการ ลักเล็กขโมยน้อยอยู่บ้างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร
ฮะฮะ ครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับครับครับ
นะครับแล้วก็ประวัติส่วนตัวเนี่ย ก็มีเรื่องของการหย่าร้างนะครับกับ
อืม
ภรรยา
ครับ
นะครับทีนี้พอตำรวจไปสืบสาวราวเรื่องจากคนรอบตัวนะครับ พี่สะใภ้น้องสะใภ้เพื่อนเก่าอะไรเนี่ย
อืมอืม
นะทุกคนก็ต่างพูดนะไปในลักษณะเดียวกันว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีความรับผิดชอบอะไรต่างๆนานา
อืม ฮะ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็แทบก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเป็นคนก่อเหตุในลักษณะ
นั่นนะฮะเห็นหน้าเขาเห็นคลิปเขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อเลยอะอาจารย์ครับคือหน้าก็แบบโอ้คนเราคือเห็นหน้าก็หน้าตาไม่ดุเลยฮะคือหน้าตาแต่เขาบอกว่าคือความที่คือเป็นพลเมืองอเมริกันแน่แล้วมาจากรัฐเท็กซัสนะฮะและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีของกองทัพคือเคยอยู่กับกองทัพสหรัฐแล้วเชี่ยวชาญไอทีแต่การเชี่ยวชาญไอทีก็ไม่น่าจะมาก่อเหตุแบบอย่างเงี้ยแรงแรงแบบใช้ความรุนแรงมากสุดสุดขั้ว
แบบนี้ ครับ
ก็ก็ก็ดูแปลกประหลาดไปกว่าปกติครับอาจารย์แต่ว่าแต่ว่าอาจารย์ประเมินในเคสนี้ยังไงฮะถ้าบอกว่าตรงเทสลาเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นเรื่องภายในซึ่งมันเห็นชัดเจนว่าส่งสัญลักษณ์สัญญาณเนี่ยไปถึงกับอีลอนมัสก์แล้วก็กับทรัมป์อาจจะประเมินกลับไปที่เป็นภายในแต่อันนี้ก็รอ เอฟ บี ไอ เขาอันนี้เราก็ประเมินกับจากภายนอกก่อนทีนี้ในกรณีนิวออร์ลีนส์กับกับซัมซุดดินจับบาเนี่ยอาจารย์อาจารย์ประเมินยังไงฮะจากจากประวัติเขาทั้งหมดเนี่ยฮะ
ครับคือเอ่ออย่างที่ คุณวาดเรียนไปนะครับว่าเขามีประวัติ เคยทำงานนะครับ
อืม
ทหารเป็นทหารของสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญไอทีด้านคอมพิวเตอร์
อืมอืมอืม ฮะ
แล้วก็เคยไปที่ไหนฮะไป ประจำการอยู่ที่อัฟกานิสถาน
อืมฮึๆห้า
มาช่วงหนึ่งในช่วงปี สองพันเก้า
ครับ
ซึ่งเป็นปีที่ค่อนข้างรุนแรงมากๆในในแถบนั้น
ใช่ๆ อาใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้คุณวาดครับคุณวาดที่ผ่านมาเนี่ยคงเคยได้ยินว่ามันมีทหารอเมริกันหลายคน
ครับ อืม
นะที่ไม่ใช่คนมุสลิมเนี่ย
ครับ
ก่อเหตุรุนแรงในอเมริกา
อามันอืม ครับ
และมีปัญหาทางด้านสุขภาพ
ๆเข้าใจเป็นเป็นเหมือน Trauma อืม
จิต หลังจากที่เกิดสงคราม
ฮึ หรือหรือความรุนแรงที่เขามี
ถูกไหมฮะ
เขามีชื่อเรียกอะนะครับโรค
ใช่ฮะ เช่น
อืมฮึ
ครับ
ๆ
เช่นเดียวกันเอ่อ เอฟ บี ไอ ไปสืบประวัติมาแล้วบอกว่าไม่มีการเอ่อน่าจะไม่มีการเอ่ออะไรนะฮะเชื่อมโยงกับกลุ่มข้างนอก
อืม
น่าจะเป็นการก่อเหตุคนเดียวตามลำพังหรือที่เรียกว่า Lone Wolf
อือฮึ
ถูกไหมฮะแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีการพบธง
ครับ
ไอ เอส ติดรถไปด้วยใช่ไหมครับซึ่งไอ้ธงเนี่ยผมก็ยังไม่แน่ชัดนะฮะว่าเพราะมันมีมันมีประเด็นอย่างนี้ฮะว่าไอ้ธงที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับแล้วก็เผยแพร่กันเนี่ยนะฮะ
อา ครับ ครับ อือฮึ
ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นธงจากที่เกิดเหตุหรือว่าเอาเป็นภาพมาประกอบเฉยๆเนี่ยนะฮะแต่ไอ้ธงนั้นเนี่ยมันที่ที่ปรากฏนะฮะมันมีลักษณะของการติดกับด้าน
ครับ อา
กับหัวนะฮะกับหัวกับหางกับกับตัวเสาของมันเนี่ยตัวด้ามของมันนะนะครับก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะในสังคมส่วนหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมธงถึงกลับด้าน
อืม อา
ถ้าบอกว่าได้ได้แรงบันดาลใจจาก ไอ เอส ตามที่เป็นข่าวถึงแม้ว่าไม่ได้เชื่อมโยงกับ
ครับ
ไอ เอส แต่ว่าได้แรงบันดาลใจกับ ไอ เอส แล้วเป็นมุสลิมด้วยเนี่ยเอ่อทำไมถึง
ไม่น่าติดกับด้านอืม
ทำไมถึงทำธงออกมากลับด้าน
ฮึ ๆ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 
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะแต่เป็นการตั้งข้อสังเกต
อ้อโอ้อาจารย์
กัน ขึ้นมา
ครับ ครับ
นะฮะ
คือสิ่งที่อาจารย์มาโนชกล่าวเนี่ย เชื่อว่า เอฟ บี ไอ ต้องประเมินมาก คือ คืออัฟกานิสถานแรงอย่างที่เราทราบ ตอนนั้นก็คือตอบโต้จากกรณี ไนน์ อีเลฟเว่น แล้วก็ไปที่อัฟกานิสถานมา แล้วก็เพิ่งยกพลออกมาอย่างที่เป็นข่าวใหญ่ๆกันมาเนี่ยนะฮะ แล้วอาจารย์พูดถึง
ครับ
พี ที เอส ดี คือ Post Traumatic Stress Disorder คือทหารผ่านศึกตั้งแต่ยุคเวียดนามหรือยุคอัฟกานิสถานเนี่ย บางทีเขาก็ เขาก็มีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติไปจากโลก จากสิ่งความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในอดีต อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่
ผม
คนพูดกันหนาหูนะครับ อาจารย์ครับ อืม
ครับครับผมผมผมว่ามันน่าสนใจอย่างหนึ่งครับคุณวาดครับ
ครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปตอนปีสองพันสิบเจ็ด
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับตอนนั้นทรัมป์ก็เป็นประธานาธิบดีแล้วแหละ
ครับ
มันมีการก่อเหตุกราดยิงที่ลาสเวกัสนะครับโดยฝรั่งนะครับที่เทศกาลดนตรี
อืมฮึฮึ อา
ชายหาด
ครับ
คนตายไปห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าคน
ครับ
นะฮะปรากฏว่า ไอ เอส เนี่ยรีบออกมาอ้างความรับผิดชอบเลย
อือฮึ
ว่าเขาเเป็นคนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าสเตฟานอะไรสักอย่างเนี่ยนะผมจำไม่ได้
อือฮึ ครับ
เป็นคนที่เปลี่ยนศาสนามาเป็น อิสลาม
ครับ
นะฮะแต่ปรากฏว่าพอสืบแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เลย
อ้อ
นะฮะแปลว่าเขาก่อเหตุโดยลำพังนั่นหมายความว่า ไอ เอส เนี่ยจะอ้างทุกความรุนแรง นะครับ
อืม
ว่าเป็นฝีมือของเขา
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม
ครั้งนี้เนี่ยยิ่งอ้างง่ายใหญ่เลยเพราะว่าเป็นมุสลิมด้วยแล้วก็มี
ครับมีธง
ธง ไอ เอส อยู่ในพื้นที่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ว่า
อืม
ไอ เอส จะอยู่เบื้องหลังหรือไม่ก็ตามเนี่ยเขาก็ อาจจะอ้างความรับผิดชอบได้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับ อืมอืมอืม ครับอาจารย์ครับคือเราพูดถึง ไอ เอส แล้วเราตั้งใจดูกันมากเพราะว่ามันเพิ่งคือคนที่ติดตามข่าวโลกก็จะเข้าใจว่าเรื่องที่ซีเรียเนี่ยซีเรียก็ กำลังพลิกกลับอาจารย์ครับวัดขอสั้นๆนิดเดียวเกริ่นเอาไว้ก่อนอาจารย์ประเมินซีเรียว่าจะไปยังไงต่อครับเพราะว่าคือแน่นอนว่าซีเรียเวลาเราพูดถึงมันก็จะมีทุกกลุ่มอยู่ในในในซีเรียหมดแล้วเราก็เคยคุยกันหลายครั้งอาจารย์ประเมินว่าปีเนี้ยหลังจากนี้ไปคุณทรัมป์ขึ้นมาเนี่ยในอีกไม่กี่ไม่ถึงสองสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยนะวันที่ยี่สิบเนี่ย กับซีเรียแล้วปีนี้จะเป็นยังไงต่อครับอาจารย์ครับ
ครับในส่วนของทรัมป์กับ ซีเรียเนี่ยนะฮะผมคิดว่าทรัมป์จะไม่ค่อยสนใจ เรื่องของซีเรียในส่วนที่เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่ม ที่กลุ่มอำนาจใหม่เนี่ยนะฮะที่จะคุม
อืม ห้า
ซีเรียแต่ว่าเขาจะให้ความสนใจไปที่สองพื้นที่หลัก ที่ทรัมป์อาจจะเข้าไปหนุน
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็หนึ่งก็คือพื้นที่ทางใต้ของ ซีเรียหรือว่าทางตอนเหนือของอิสราเอล
อือฮึ
นะทรัมป์ก็อาจจะมุ่งความสนใจไปตรงนั้นว่า จะทำยังไงให้ตรงเนี้ยมันเป็น พื้นที่ที่ ไม่ไม่ไม่ให้ กลุ่มไหนเนี่ยนะเข้ามาคุกคามอิสราเอลได้นะครับเพราะทรัมป์กับอิสราเอลก็มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกันอยู่แล้ว
ฮะ อืมอืมฮะ
นะครับ กับส่วนที่สองก็คือคันนี้ขึ้นไปทางเหนือ
อืม
นะเหนือก็คือพื้นที่ที่เป็นของชาวเคิร์ดนะฮะที่มีชาวเคิร์ดอยู่เนี่ย
อือฮึ ฮะ
ทรัมป์ก็อาจจะไปสนับสนุนให้มีการ ตั้งนะครับเขตปกครองตนเองหรือว่า รัฐนะครับใหม่ขึ้นมานะของเคิร์ดเอง
อืม อืมอืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ มันก็ จะนำไปสู่
ความขัดแย้ง
ความ ขัดแย้งวุ่นวายนะครับอีกอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับครับ
ส่วนในซีเรียเนี่ยผมคิดว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีของการทูตและการ ต่างประเทศ ที่น่าสนใจเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราเห็นยูเครนนะครับผู้
ครับ
ยูเครนส่งตัวแทนไปคุยกับซีเรีย
ฮะ
นะครับ
ครับ
ซีเรียส่งรัฐมนตรีต่างประเทศใหม่ไปคุยกับ ซาอุ
ครับ
นะครับมีการเจรจากับรัสเซียมีหลายประเทศรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาติตะวันตกเนี่ย
อืม
พร้อมที่จะเข้ามาพร้อมที่จะยอมรับ ซีเรีย
อืมฮึ
นะครับ
อืม
โดยสหรัฐอเมริกาเนี่ยยกเลิกค่าหัวของ อันจูลานีผู้นำกลุ่ม เอช ที เอส ไปเรียบร้อยแล้ว
อืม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 
นะฮะเพราะฉะนั้นปี
ครับ
สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ผมคิดว่าซีเรียจะเป็นพื้นที่ต่อรองทางการเมืองของ กลุ่มฝ่ายต่างๆในนั้นและมหาอำนาจต่างๆด้วยเช่นกัน
อืม ฮะ
นะครับ
ครับครับอาจารย์ครับเราถือว่าเกริ่นเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาตามกันต่อเพราะว่าเรื่องนี้เห็นทีว่ามันจะไปต่อตะวันออกกลางก็ยังจะไปต่อแต่ว่ารูปแบบมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าปรับเปลี่ยนไปเราคงยังต้องติดตามกันต่อนะครับอาจารย์วันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์มาโนชมากครับอาจารย์ครับสวัสดีปีใหม่ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับเช่นกันนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand